ฉันคิดว่า เรื่องนี้จะอวสานไปแล้วซะอีกตั้งแต่ที่ คุณไล่ฉันออกไปจากชีวิตคุณ
ถ้าจบแบบนี้มันก็ไม่ happy ending อะดิ เพราะว่าเราสองคนมีเรื่องที่ค้างคากันอยู่ ตอนที่ คุณกลับเข้ามา ตอนนั้น ผมกลัวมาก ผมกลัวใจตัวเอง ผมเลย ทำแบบนั้นลงไป ผมขอโทษนะ ผมรักคุณนะ
ฉันก็ รักคุณมากเหมือนกันนะ
ผมจะไม่มีทางทำแบบนั้นอีก เพราะว่าหลังจากนี้เราสองคน จะสร้างบ่วงไว้ด้วยกัน
บ่วงอะไรของคุณฉันไม่เข้าใจ
ก็ลูกของเราสองคนไง ถ้างั้น เราเริ่มมีบ่วงคนแรกกันเลยดีกว่า
พยายามทำให้เธอสนใจ ทำยังไงเธอก็ไม่เห็นใจ สงสัยต้องเล่นแบบนี้ละมั้ง ทำของใส่ให้เธอจงมารักกัน เป็นของดีทั้ง
BUGABOOINTER